สวัสดีครับผมบ่าวออนไลน์รายงานตัวครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาไหว้พระนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดตระพังทองนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ รามคำแหงจังหวัดสุโขทัยครับ บริเวณตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ใส่บาตรสะพานบุญรับอรุณสุโขทัยนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับประมาณ6 โมงนะครับหรือ6 โมงครึ่งนะครับ มีการใส่บาตรบริเวณสะพานตรงนี้นะครับ
และสะพานทางด้านนี้นะครับจะเป็นสะพาน ฝั่ง ตลาด ของวัดนะครับ แล้วผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ ด้านในนะครับเราจะเดินผ่านข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับ ด้านในจะมีพุทธรูปให้เรา ไหว้สักการะ สถานที่แห่งนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวสามารถนำอาหาร มาให้ปลาได้นะครับบริเวณนี้นะครับทางด้าน ขวามือนะครับ ทางด้านขวามือก็จะมีสะพานเล็กๆนะครับให้ลงไปให้อาหารปลาได้ครับ บริเวณด้านหน้านี้นะครับจะเป็นมณฑปรอยพระพุทธบาทนะครับเราสามารถเข้าไปสักการะได้นะครับ บริเวณด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าไปกราบสักการะได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะครับรอบๆสถานที่แห่งนี้นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ อุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถเก่านะครับเป็นอุโบสถของหลวงพ่อขาวนะครับ และบริเวณแห่งนี้นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของวัดตระพังทองครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เก่าแก่ของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา และเป็นสถานที่ที่เราชาวไทยทุกๆคน จะต้องรักษาไว้นะครับ หลังจากที่เราได้เดินชมรอบๆสถานที่แห่งนี้กันแล้วนะครับ แต่ผมขออนุญาตเข้าไปกราบสักการะรอยพุทธบาท กันสักครู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับจากบ่าวออนไลน์ท้ายบ้าน ขอบคุณครับสวัสดีครับ